กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสุผู้สุคนนะคะเด้อมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดค่ะ นะคะมื้อนี้ก็สิเป็นมื้อวันที่สิบเอ็ดเนาะที่ที่มื้อสร้างมาเฮ็ดงานนะคะ ตอนนี้สร้างใส่อัน อันนี้แล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ อันทั้งเทิงขาวๆนี่คือสิใส่หน้าต่างนะคะเพิ่นสิเฮ็ดเป็น slope ลงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดหยังแน่นะคะเพิ่นก็มาใส่อันหม่องขาวๆ หม่องอัน ขาวๆหม่องนี้นะคะก็คือหม่องกันฝนนะคะหม่องหลังคาเนาะ คือใส่อันกรอบ ขอบนะ ขอบอะ ขอบหลังคานะคะโอ้ทางนี้ก็บ่เห็นเนาะ จ้ะอันทางเทิงอ่ะขาวๆต้องมองอยู่ทางเทิงนั่นคือสิใส่หน้าต่างหน้าต่างมันก็สิเป็น slope เอ่อ slope ลงนะคะเป็น slope ลงมาเพื่อที่จะเขาจะย่ำเขาเปิดมันสิได้ดันขึ้นทางเทิงใดนะคะ พี่น้องจ้ะหน้าต่างกับมาและล่ะนี่อันบักง่ายหน้าต่างก็ได้ นี่นะคะ ตัวนี้ที่เพิ่นสิใส่นะจ๊ะ อย่างหนาเลยอย่างดีเพิ่นใส่นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะเพิ่งมื้อนี้เพิ่นกะมาได้เฮ็ด เนี่ยก็มาใส่แผ่นพลาสติก มอง ขอบ ขอบหลังคานะคะเนาะเดี๋ยว ตรงนี้เพิ่นกับท่านได้ใส่อันใหม่ใส่หยังเนาะ นี่ก็คือเพิ่นสิเป็น หลังคาแบบนี้นะจ๊ะ เพื่อแสงมันสิได้เข้ามาเต็มที่เพิ่นว่านะคะเนาะ นี่จ้ะ โอ้ พอดีเลยเนี่ยมาดามกระซิมหาเตียงหาหยังมาไว้พี่หาโซฟามาไว้เฮ็ดเป็นห้องอีกได้ห้องนึงนั่นคือห้องรับเฮ็ดเป็นห้องรับรองได้เลยค่ะแต่ต้องใส่เตียงใส่เตียงล่มหรือว่าอย่างประมาณนี้ได้นะคะพี่น้องตอนแรกว่า หน้าต่าง นะคะทางนี้ก็สิมองขึ้นไปเห็นครัวหลังครัวเฮามาดามพอดีเลยนะจ๊ะ นี่ ไอ้เพิ่งก็มาใส่พื้น หลังคานี่ก็แปะสิเมิดแล้วล่ะค่ะมันใส่แผ่นใหม่ก่อนนะคะ ใส่แผ่นใหม่ก่อนแล้วเพิ่นจังเสียวัน อ่าที่กันฝนใส่อีกเทียนึงนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันที่สิบเอ็ดที่สร้างเพิ่นมาเฮ็ด เร็วแน่ขอโทษเด้อพี่น้อง <laughs> ถ้าเร็วถ้าเร็วถ้าไวไปขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ก็โอเคอยู่นะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆแม่ดามก็สิอัปเดตไปเรื่อยๆจนกว่าสิแล้วพุ่นละ เด้อจ้ะเด้อโอเคจ้าจ้ามื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าเด้อค่ะเด้อ มาดามก็มา ยี่สิบเก้าจ้าเดือนห้า แต่ก็อ่ามื้อนี้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดอีหยังเพิ่นมาใส่อันหลังคาค่ะพี่น้องเป็นไฟเบอร์กลาสนะคะเป็นไฟเบอร์กลาสใส่ทั้งหลังคาแล้วนะคะพี่น้องแต่ก็มีเทปไมโครโอ้กินแห้งนะคะเพิ่นก็สิใส่อ่า เพิ่นก็สิใส่ไว้นี่นะคะ พวกผนังไอ้ที่ว่ากันความหนาวนะคะ เป็นฟองน้ำอีหยังแล้วนะคะ พี่น้องจะ ใส่รอบห้องแล้วนะคะ แต่หน้าต่างบ่ทันเอาขึ้นใส่นะคะ เพราะว่าเพิ่นว่ามันร้อนแห้งเอาขึ้นใส่บ่ทันได้นะคะ พี่น้องมื้อนี้ประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดองศา นะคะ นี่เพิ่นก็เลยใส่แผ่น แผ่นกันหนาวนะคะ พี่น้อง เข้าไปในฝาผนังซะก่อนนะคะเนาะอีหลาอย่าไปบายเด้อลูก อันนั้นวิทยุเบิ่งวิทยุสร้างพี่น้อง นี่มีวิทยุสร้างต้นท่านท่ายาดขนาดเด้อนี่เด้อ หายก็ท่านิ่นไปเด้อนี่พี่น้องอืมนะคะ โอเคค่ะมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะเพิ่นฮ้อนเมียแล้วสร้างเพิ่นเมียแล้วค่ะ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง เพิ่นฮ้อนแห้งนะมันเฮ็ดหยังบ่ได้หลายนะคะ เพราะว่าเฮ็ดเทิงหลังคา เพราะว่าเพิ่นยาอันยากาวหรือท่าอีหยังเสียมัน มันฮ้อนแห้งมันก็บ่อยู่เนาะ มื้ออื่นเช้าเพิ่นว่าเพิ่นสิมาแต่เช้าว่าซั่นว่าพี่น้อง นะคะมองเนี่ยมองที่เพิ่นจอยกันเนี่ยมองเนี่ยมันสิเป็นกาวเป็นอันเนี่ย นะคะ เอาเพิ่นใส่ทั้งหลังคานี่เป็นไฟเบอร์กลาสนะคะ ไฟเบอร์กลาส นะคะ โอเคนะคะพี่น้องจ้า ฮ้อนฮ้อน ตอนนี้สามี เดินสายไฟ เองนะคะ กำลังเดินสายไฟ <laughs> เดี๋ยวมาดามพาขึ้นไปเบิ่งเทิงหลังคาว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดไว้ ก่อนนะคะพี่น้อง โอ้โห โอ้โหโอ้โห เป็นตลาดเดือด นี่นะคะ ตอนนี้ถึงหลังคาเพิ่นนี่เพิ่นนั่นเอากาวนะคะใส่อัน มองที่ว่ามันเป็นไม้ อ่าอัดอัดรูร่องมันก่อนนะคะพี่น้องมองง่ายๆอัดอัดร่องมันก่อน แล้วเพิ่นจังสิใส่อันที่มันเป็นอัน กันฝนอีกเทียหนึ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้บนหลังคานะจ๊ะ โอเค ลงแล้ว สร้างไฟ
I can't, can't find the hole.
ฮะ
Can't find the hole.
Oh dear. This is daytime, why you cannot find a home, my love? This you should see easy.
I got it now.
You got it now.
Yeah. Okay, I need to go around here, here, down there.
อืมต่ออันเดินสายไฟเองค่ะพี่น้องจ้าสามีค่ะ เพิ่นเป็นอัน วิศวกรไฟฟ้า กับคอมพิวเตอร์คันเฮ็ดเองบ่ได้กะโพดโพบักโม่บักแตง แม่นบ่ไฟ อันได้เสียเงินนี่ ผู้ใดสิจม <laughs> How much do you have to pay for people to do that, darling?
Oh, about two thousand pounds.
Two thousand easy?
Easy.
โอ้ปานนั้นเลยบ่สองสองพันปอนด์เลยเหรอ
Yeah.
Think about five hundred pound.
I think so.
โอ้แพงแต่เออเอา เจ้าเฮ็ดเองฟรี เดี๋ยวมีรางวัลให้ โอเค <laughs> แกงเขียวหวาน ลูกสาวเหลียวเบิ่งหน้า
That's what you came with, is it?
นี่กินเคอรี่ไง
Yeah, okay.
You like it เหรอ
Yeah.
ต่อนะ what you what you have the plug for T V and what?
Computer,
Computer?
Alarm system,
Alarm system.
Fire alarm.
อ๋อ มีแบบกันขโมยพร้อมแล้วก็กันไฟไหม้พร้อมพี่น้องจ้ะอันเคเบิลที่เราต่อไปก็สิมีสายทีวีอ่าโอ้โอ้ยอันแล้วก็พวกสายชาร์จมองชาร์จมองหยังแล้วก็สายคอม ห้องสตูดิโอเมียนบอ This studio for me.
Hmm? No.
Stu studio
No.
for my YouTube.
No.
เป็นยัง
If I says it's her nail room.
พระ
If I Oh, I
บอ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 
eyelash room.
No no แม่สิใหญ่มานอนพี่ล่ะ แม่กับจัดมินสิมานอนอยู่พี่ล่ะ
Jasmine's playroom.
จัดมิน playroom อีหยังกับจัดมินจัดมินเนาะ everything นี่จัดมินจัดมิน now นี่นี่ฮะเอ้ยก็ก็ได้น้ำลูกนี่ละวะ
You said the kitchen's yours. You can't have everything, my love.
<laughs> I know, darling. ซื้ออันนั้นมาใส่เนาะเป็นโซฟา
Okay, I'm going to put a key card
โซฟาแบบว่ามีเตียง นำแหม
in the garage as well.
แบบพับเขา
One more.
ฮะได้ซื้อเป็น sofa bed sofa bed, darling. We put it here, okay? เป็นห้องสวีทแอบมาสวีทกันอยู่นี่ก็ได้ตัวเฮา darling มันสิยากบ่ <laughs> Want to come sweet with me here?
Oh, yeah.
<laughs> I did not do video, my love. <laughs> โอ้ มันก็แย่อยู่ว่าติ <laughs> โอเคแม่เดี๋ยว I go do my garden now, okay? ปุ่นน่ะสายไฟเราพี่น้องจักแม่นอีหยังเนี่ยจัดไป มาดามนุช ยู เค นะขอนแก่นโฮมสไตล์แบบบ้านๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งและ Subscribe นะคะ